กระบวนการ
อ้าเจ็บตา
กระบวนการอะไรดี พาเด็กน้อยมาหาปู
อ้าลูกหัวใจ
พาเด็กๆมาหาปูลม เจอไหม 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 อ๋อ ไหนอ่ะ
นี่ไง
ไม่ใช่กล้องมันไม่โฟกัส
เอามันออกปะนะแม่อันนี้มันออกมาแล้วออกมาแล้วโอ๊ยตาออกมาแล้ว
เด็กๆพากัน ออกมาตามล่า หอย ตามล่าปูกัน
เอ้ยจักรจี
เดี๋ยวตัวอะไรไหนดูดิไม่ดูดิถ่ายดีๆเดี๋ยวส่องมันมองไม่เห็นหรอกเออ ปูลมอ้า
อ้าวตัว
อุ้ย
ตัวใหญ่
มีมีมีตัวไหมอ๋อเฮ้ย
เอาเอาไปอยู่กับตัวจิ๋ว นี่ตัวจิ๋วอ่าไปอยู่กับเขา
เจอ
แต่ละตัวออกมาแล้ว
แล้ว อุ้ย
น้องกลัว
เออนี่
อ่าตัวจิ๋ว ตัวจิ๋ว ตัวจิ๋วอยู่ตรงนี้
อึ๊บ อ้าว ไป
มาแล้วพี่คิวหายไปไหนพี่คิวหายพี่คิว
อืม
อ๋ออยู่ด้วยโอ๊ย ไฟสว่างแท้ อ้าวเราขอไฟก่อนได้ไหม
ตัวจิ๋วกับตัวใหญ่
อ้าว
หอย
ขอไฟ
ตัวจิ๋วกับตัวใหญ่ ตัวจิ๋วกับตัวใหญ่ใส่แข่งกันเอ๊ะ
แม่
ตัวเล็กไปแล้ว ตัวเล็กไปแล้ว
ไม่มันออกมาได้ไงไอ้ตัวเล็กมาจากไหนเนี่ย
ตัวเล็กก็อยู่ตรงนี้ ตัวเล็กวิ่งหนีไปนู่นแล้ว
โอ้ย
เอ้ย
แล้วมันผมลืมขอชื่อเพจเขาเลยที่เขาถ่าย
จ้าลูกจ้าจ้า หลังจากที่เดินอยู่ประมาณสามชั่วโมงกว่า ได้แค่นี้ ก็จะเป็นการปล่อยปลูแล้วจ้าปล่อยแล้วนะ
เอ้าทำไมกล้องไม่ตามไปอ่ะ
อ้าทันไหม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 ไอตัวนี้ล่ะตัวนี้อยู่ไหน ตัวนี้ยังไม่ออก ลองสั่งมาดิไอตัวนี้ยังไม่ออกเนี่ย
ไม่ตัวที่จับได้แข็งแรงมากเลยอ่ะ
ออกมาลูกออกมา ไป เออไป ไปสิ ไปไปแล้วแล้ว เออ ไป